วันนี้ท่าน ผู้ มีความรู้ในเรื่องของมันสำปะหลัง แล้วก็ท่านมีแนวคิดดีๆ ที่จะยกระดับราคามันสำปะหลัง นะครับ ในบ้านเราแล้วก็เป็นเจ้าของสถานที่ที่เราจะไปดูงานนะครับ วันนี้ท่านให้เกียรติมาด้วยตนเองนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับท่านผู้อำนวยการศูนย์นะครับผม เรียนเชิญท่านผอ.วุฒินะครับผม
เดี๋ยวขยับมานั่งหน้าๆหน่อยดิ
มาใกล้ๆกันหน่อย
ชอบใกล้ชิดมานั่งใกล้ๆกัน มาพี่มานั่งใกล้ๆกัน
เติมขึ้นไปเลยครับ
มาชิดๆกันหน่อยคนแค่นี้เอง
ดูทีวีใกล้ๆว่างเปิดไปข้าว
มาเชิญมาใกล้ๆกันครับ อันนั้นนั่งหนาวเหรอ ครับ มา เป็นไงเห็นรถมันเขมรวิ่งปืดปืดเห็นไหม เห็นยังพูนพูนมาเดียว นะ ออก3 นาทีคัน3 นาทีหนึ่งรถพ่วงตอนนี้ออกจากสวนส้ม วิ่งผ่านนี้เข้าไถผิง นะทำไมผมรู้เพราะผมไปมาผมไปเห็นมาแล้วนะ ก็ แนะนำตัวเองก่อนนะบางคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อวุฒินิพนธ์กิจ นะครับนามสกุลนิพนธ์กิจ เมื่อวานก็ไป พูดที่นิคมสหกรณ์การเกษตร กบินทร์บุรี แต่ที่โน่นไม่มีไมค์ไม่มีจอ มีแต่ปากเปล่าเล่นกันเพียวๆเลยนะ ครึ่งวัน แต่เสียงผมยังดีอยู่ วันนี้ได้ไมค์เนี่ยสบายนะ ทีนี้ก่อนที่จะเรียนเนี่ยนะ ก่อนที่จะรับอะไรต่างๆเนี่ยผมอยากให้ทุกคนทำตามผมแป๊บนึงได้ไหม เพราะทุกคนเนี่ยมัน เหนื่อยยากมานานแล้วนะ ลองหลับตาได้ไหมหลับตาจริงๆหลับจริงๆหลับเลย หลับตาหน่อย นะหลับตาหลับตาเลยลูก หลับตาจริงๆสิลองหลับตาสิครับ นะคนเราจะรับรู้อะไรได้มันต้องพร้อมที่จะรับไม่ใช่ คิดโน่นคิดนี่เรื่อยที่บ้านโอ้ไอ้เจ้านี่มาทวงนี่มันวุ่นวายลองหลับตาดูก่อนนะ พอหลับตาเสร็จ ตามองเห็นได้ไหม หลับตาแล้วเห็นได้ไหม เห็นเปล่าเห็นสีดำสีขาวสีแดงสีเขียวเห็นไหม ผิดนะผมหลับตาผมเป็นสีขาวอะ เห็นมันขาว บางคนเห็นสีดำอันนี้คืออะไร คือสิ่งที่ติดมาจากตอนที่ก่อนเราจะหลับ ใช่ไหม ถ้าไม่หลับตาไม่รู้นะหลับลองหลับดูแล้วผมจะถามต่อว่า พอหลับตาปั๊บมันจะตั้งสติได้ นะลองหลับดูสิ ผมสอนบอกตรงๆนะผมบอกตรงว่า ลองหลับดูแล้วก็พอหลับตาเราไม่รับรู้อะไรสิ้น จะมีแต่หูที่ได้ยิน ใช่ไหมลองดูดิลองหลับดู พอหูได้ยิน เราก็จะกะได้ว่าอ๋อนี่เสียงอะไรว่าเสียงรถยนต์ไอ้รถยนต์นี่อยู่ใกล้อยู่ไกล หลับไว้เถอะเผื่ออุบัติเหตุแล้วมาตาบอดมันจะได้ฝึกไว้ก่อน เตรียมตัวให้พร้อมนะ ลองหลับดู นะเนี่ยเสียงอะไร เสียงหนอเสียงอะไรเสียงโทรศัพท์ โทรศัพท์นี่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ตรงนี้นี่ ใช่ไหม ก่อนที่เราจะทำอะไรต่อไปนั้นตั้งสติซะก่อน ตั้งสติซะก่อนว่า นิ่ง เหนื่อยมานักแล้วชีวิตนี้ ตั้งแต่เกิดตั้งแต่จำความได้ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว จนเดี๋ยวนี้เลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนเลี้ยงโหลนเนี่ยมันเหนื่อยมาก ลองหยุดดู หลับตาดูกลับไปทำลองดู หลับตาแม้กระทั่งนาทีเดียวก็มีความสุขไหม หลับตาแล้วก็คิดอะไรเรื่อยเปื่อยปล่อยมันล่องลอยไปเนี่ยแล้วเราจะมีความสุข นะครับ ทำอะไรให้ช้าลงอีกนิดหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวนี้กินก็กรุบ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 กลืนกรุบกลืนเคี้ยวกลืนเคี้ยวกลืน มีอะไรก็เด็กๆก็มาม่ามาม่ามาม่ากินเข้าไปนะ นอนในบ้านทีตดเหม็นชิบหายเพราะอะไรมันมีแต่แป้ง กินไม่เคยเคี้ยว นะ ถ้าทำชีวิตให้ช้าลงบ้างเนี่ย ค่าใช้จ่ายจะลดลงนะ ชีวิตถ้าช้าลงเนี่ย ค่าใช้จ่ายจะลดลงเชื่อป่ะ เช่น กินปลาหมอเงี้ย นั่งกินปลาหมอปลาตะเพียนถ้าจุกเอาสวบเอาสวบเอานะสวบเอาพักเดียวติดคอไม่หาหมอเป็นตังอีกแล้ว เสียตังอีกแล้ว นะ ถ้าทำอะไรช้าลงเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะลดลง ถ้าเมื่อวาน คิดให้ช้าๆหน่อยคิดลึกๆหน่อย หวยก็จะกินแค่200ใช่ไหมไอ้นี่แม่งไอ้เจ้านี้ก็บอก992อันนี้เจ้านี้ก็บอกว่า158โอ้โหแม่งคิดชิบหายตามเลยเอานี่20เอานี่30นี่คือคิดเร็วไง ถ้าคิดช้าๆ ไอ้196มันก็ดีเนาะนะ ไอ้971มันก็ดีเนาะ นะ แล้วก็เป็นไงเฮ้ยแต่ สตังค์ในกระเป๋ากูเนาะมีอยู่700เองเว้ยเนาะถ้าซื้อไปสัก ตามที่มันพูดกัน กูก็หมดเนาะและแถมเป็นหนี้เจ้ามืออีกนะ นี่เรื่องจริงนะคิดให้ช้าลง ทำมาหากินให้ช้าลงอีกนิดหนึ่งอย่ารีบ อย่ารีบ แล้วพวกเราก็จะประหยัดพวกเราก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้น จริงๆนะครับ ผมเมื่อก่อนนี่เป็นไงรู้ป่ะ ผมขับรถเนี่ยรถคันนี้ผมขับมา 408,000 กว่าโลแล้วที่ทำงานที่นี่5 ปีที่ปราจีน5 ปีผมย้ายมาอยู่ที่ปีนี้ปีจะปีที่6แล้ว 48,000 กิโลคิดดูแล้วกันไปทั่วประเทศไทย ขับเอง เมื่อก่อน ถ้า ไปไหนจะต้องว่าไงรู้ป่ะ กูจะต้องไปถึงก่อนอย่างน้อย5 นาที นะ เหยียบแต่ละครั้งเท่าไหร่รู้ป่ะ150 160วันนั้นไปลพบุรีเจอที่หน้าพระลานโรงโม่หินเยอะๆนะรถ10 ล้อมันรถพ่วงหินก้อนใหญ่ๆเงี้ยมันก็ค่อยๆเลื้อยผ่านมาเนาะ เข้ายูเทิร์นก็เลื้อยผ่านมาไอเรามองแต่ไกลๆลิบงนนะ เอ๊ะสบายพ้นกะว่าพ้น พอไปถึงไปไง ไอ้รถ10 ล้อพอมันเลี้ยวอยู่ปั๊บมันไปติดฟุตบาทเนี่ยมันไปไม่ไหวไงจอดกึก ไปไหนอะเรา มา160ไปไหน ไม่ชนชนตาย ขึ้นเกาะกลาง ตวัดเลยขึ้นเกาะกลาง เสายูเทิร์นนึกออกไหมเสาขนาดต้นขนาดนี้ยูเทิร์น หัก1 ต้น เสาไฟกระพริบเตือนว่าตรงนี้โค้งนะอีก1 ต้น เสาไฟฟ้ากลางถนนเนี่ยเสาแบะๆเงี้ยนะอย่าเอาของง่ายนะอีก4 ต้น ชนไปครูดไปประมาณ28 เมตร วูบเลยหลับสนิท แล้วตื่นขึ้นมาผมตื่นเร็วเพราะผมมีสติไงตื่นมาปั๊บเปิดประตูดูเลือดอยู่ตรงไหนเนาะคอกูอยู่ไหมเนาะแขนกูเป็นไงเนาะ เปิดประตูมา เฮ้ยกูทำไมกูเดินได้วะนึกว่าตายแล้วไง ปรากฏว่าปอเต็กตึงเอ่ยตำรวจเอ่ยเพียบเลย ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน ที่ <laughs> ผมบอกว่าสงสัยเขายกไปแล้วมั้งแต่นั้นใจมันยังคิดแบบอึดอัดนะ รีบเพราะอะไรป่ะ รีบไปรับเสด็จพระเทพเพราะต้องเข้าก่อนล่วงหน้า1 ชั่วโมง เราต้องไปถวายงานเนี่ยต้องอยู่ล่วงหน้า1 ชั่วโมง เขาถึงจะให้เข้างาน ก็รีบที่เหยียบเต็มเกเลยนะ นี่ถ้ารถเหยียบได้200เหยียบ200ตั้งแต่นั้นมารู้เลย ผมไม่เป็นไรเลยนะ ไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียว แต่พระที่อยู่ที่คอเนี่ย หมุนได้รอบเลยข้างในเป็นเนื้อผงนะ คอหักพระเศียรหักเลยแต่คนไม่เป็นไร ไม่เจ็บแม้แต่นิดเดียวเพราะผมคาดเข็มขัด นิสัยผมคือคาดเข็มขัด แต่เชื่อไหมหลังจากนั้นอีก4 วันเดินไม่ได้ ยกมือไม่ขึ้น เพราะเลือดมันคั่ง มันมาแรงๆแล้วหยุดกระทันหัน ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นไหมต้องอยู่ไฟเพราะผมไม่ชอบหมอ ผมชอบกินยาโบราณ ผมก็ไปอยู่ไฟอยู่ไฟเป็นไงใบหนาดใบพลับพลึงใบหา10-20 อย่าง อังไฟก่อไฟราไว้ เอาใบหนาดใบพลับพลึงใบ20 กว่าอย่างหมอพวนก็ทำให้ เสร็จแล้วเป็นไง อังไฟขึ้นมาเอากระสอบ ใส่ข้าวกระสอบป่านชุบน้ำปูข้างบน ขึ้นไปนอนหมอก็บอกเจ็บตรงไหนเอ็นตรงนั้นสงสัย เชื่อไหมผมอยู่ไฟประมาณ2 อาทิตย์หายขาด อยู่ไฟคือคลายต่างๆได้ ขี้เยี่ยวขี้นี่ออกมาแบบแดงเลยอ่ะเป็นเลือดเลยนะเยี่ยวมาเหลือง นั่นคืออะไรรีบ เดี๋ยวนี้แหละครับช่างแม่งมึงคอยกูหน่อย กูไม่เอาแล้วกูเข็ดแล้วไอ้รีบเงี้ยเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้ว เพราะฉะนั้น ตั้งสติหน่อยครับก่อนที่จะเดินหน้าต่อ ถ้าคนคิดได้นะพี่เนาะ โอ้โหนี่ฉันก็ตั้งแต่เกิดมา ขอที่นิคมนี่อยู่ ตั้งแต่อยู่มาตั้งแต่ที่ไร่ละพันไอ้ไร่ละ500มาก่อนเนาะแถวนี้เนาะ ผมก็ซื้อไว้เด้ ผมยังได้ไร่ละพันไว้ตอนนี้จะเป็นโฉนดแล้วดิ อยู่ตรงไอ้คลองทับจันทร์ สมัยก่อนคลองทับจันทร์แถวมาแถวเนี้ยผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปจนถึง ออกไปถึงคลองหาดนู่นนะเอนดูโรสมัยก่อนมีเอนดูโรคัน ก็ตอนนั้นเราเป็นความสุขมากกว่าไหมที่มาอยู่กันใหม่ อะไรก็ไม่ต้องซื้อโลตัสบิ๊กซีแมคโครไม่มีเลย กินไปตลาดอาทิตย์ละครั้ง หามมาตั้งแต่มันหมู กากหมูเอาซื้อหมูนะต้องซื้อแต่มัน เอากากมาเคี่ยวเอาน้ำมันไว้ใช้กากหมูไว้คลุกได้เกลือชั้นหนึ่ง นั่นคือชีวิตวังน้ำเย็นเมื่อก่อน ผมมีซีผมอยู่คนอยู่คลองหาดวังเย็น แต่โดนระเบิดตายไปแล้วเจ้าพ่อใหญ่ สุวรรณพรหมสุริยศักดิ์ เย็บเซวันที่อยู่ปั๊มปตททั้งสองปั๊มอ่ะ ตอนนี้ลูกหลานขายทิ้งกินขายทิ้งหมดแล้วมั้ง ไอ้นันขายหมดแล้วเพราะอะไร มันทุกอย่าง ทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นชีวิตเมื่อก่อนเนี่ยช้าๆแต่เป็นสุขไหม ไม่ต้องรีบแต่มีความสุข เดี๋ยวนี้เหรอ ทุกอย่างรีบหมด เดินทางเนี่ยแม่ง เดี๋ยวนี้รถโดยสารก็ช้าแล้วนะ รถตู้เร็วกว่า แล้วรถตู้ก็ ต้องไปรับถึงบันไดบ้านเลยนะถ้าไปถึงไม่นั่ง เดี๋ยวนี้ทุกคนมันผิดไปเยอะ ค่าใช้จ่ายก็ไปพอลืมตาเป็นไง ตัง ลืมตา นะ ลงรถไฟได้ปั๊บป้ายบองคอมเดินก็ค่อยเดินมาหาแฟนน่ะเนาะโหพยายามเดินนะ8 กิโล ช้าๆแต่ไปไงพอมาอยู่ถึงบ้านเขาก็มีความสุขค่าใช้จ่ายเงินเดือน 1,900 ผมอยู่ได้อะ
ว่า
เดี๋ยวนี้ 50,000 ผมเงินเดือน 50,000 เลยครับ 50,000 ไม่พอ เพราะอะไร ลูกเรียนมหาลัย2 คนคนละ10,000ต่อเดือนค่าเช่าที่พักค่าอาหารค่าเทอม
ถึงพันกันแล้วเหรอ
20,000 ต่อเดือน ผ่อนรถอีกคันหนึ่งนะเดือนละ10,000ไอ้รถไม่ใช่รถคันแรกนะผมผ่อนตั้งนานแล้วนะ ผ่อนบ้านอีกหลัง
ว่า
นะก็เดือนละ 16,000นะ เหลือใช้ไม่กี่บาทเอง
อืม
50,000ยังไม่พอใช้เลยคิดดู เพราะอะไร มันต้องทำตามเขามันต้องรีบไงเมื่อก่อนนั่งโดยสารได้เดี๋ยวนี้นั่งไม่ได้เลยนี่ ต้องมีรถเอง
กดปุ่มข้างหน้า
นี่เมียบอกว่าขอมิวสักคันมิวเซเว่นน่ะสวยผมบอกโอ้ช้าๆหนอตังหมดกระเป๋าแล้วหนอพอ
มีปุ่มหน้าอยู่ปุ่ม หน้าถ้าหันหน้าเข้าเครื่องอยู่หน้าด้านบน
นะ ให้ลูกมันได้ร่ำได้เรียนให้ลูกมันได้พึ่งตัวเองได้ก่อนทุกคนเดี๋ยวนี้เป็นไง
ขวามือ อ่า
มันมาตายเพราะลูกเพราะหลานนี่แหละบางคนลูกไม่มีเลี้ยงหลานเลี้ยงรุ่น2รุ่น3รุ่นกว่าจะจบกว่าจะและแถมดีไม่ดีนะ
ไม่ใช่ อ่า
พอมันได้ปั๊บมันเอามาทิ้งไว้เราเลี้ยงแล้วมันก็ไปต่อหาใหม่อีก
อืม
นี่ผมก็เลี้ยงหลานให้ผู้ใหญ่บ้านน้องเมียเนี่ยได้เมียคนนี้ลูก2ได้เมียคนนี้อีก1เสร็จแล้วมันก็สุมมาไว้ที่เราอะ
มีก็กินได้
บอกพี่มีตังค์พี่เลี้ยงให้ด้วยมันก็หาเมียใหม่ไปเรื่อย
ไม่มันเหลืออยู่แค่
มันไหม นี่ผมพูดนี่คือมันสำปะหลังด้วย
กระดูก
มันสำปะหลังเนี่ยมันเป็นมาจากไหนรู้ป่ะ
ดูที่มันสอดไปตรงไหนแล้วค่อยๆดึงย้อนกลับไปแล้วก็ดึงดูที่
เมื่อก่อนไม่มีนะ ประเทศไทยไม่เคยปลูกมันสำปะหลัง มันสำปะหลังเพิ่งเข้ามาสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่4เราเนี่ย ถ้าบอกแล้วใครไม่เชื่อหรอว่ามันสำปะหลังที่เราปลูกแทบไม่แทบตายเขาเลิกปลูกกันแล้วไอ้ประเทศที่ปลูกครั้งแรกที่มีมันสำปะหลังเขาเลิกแล้วคืออะไร
ดูซ้ายดูขวา
ประเทศอะไรรู้ไหม
เอาไว้นั้นก่อนขึ้นไปเอากระดาษ
เราจะนึกไม่ถึงมันมาได้ยังไงว่ามาถึงบ้านเราแล้วเอามันมาจนที่เราเนี่ย
ขึ้นไปเอากระดาษม้วนหนึ่ง แล้วมาหารตามลักษณะเหมือนเดิม
ส่วนตัวเจ้าของต้นมันเจ้าของพันธุ์มันรวยชิบหายเลย
ใส่ลงไปเหมือนเดิม แล้วก็สอดเข้าเหมือนเดิมเดี๋ยวมันดึงออกมานะ
มันสำปะหลังมาจากประเทศอเมริกา
ดูนะบนล่างมันม้วนอย่างนี้ม้วนขึ้นข้างบนม้วนลงข้างล่างอะไรเงี้ย
คนที่ปลูกครั้งแรกคือพวกอินเดียนแดง
ดูหลักการเก่ามัน
มันมากับไอ้พวกนิโกรอะ เวลาเขา มาหาพวกอังกฤษที่ไปยึดอเมริกาได้แล้วเขามาตีแถวแถวบ้านเราเนี่ย
เอาไว้อย่างนั้นก่อนขึ้นไปเอากระดาษมาก่อนแล้วมาเทียบวางเทียบกันให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยดึงออก
ที่มายึด
แล้วค่อยเอาใหม่ใส่ลงไปแทน
อะไรนะพม่ายึดพวกเนี้ยยึดอินโดยึดพวกนี้นะมาเลเนี่ยเป็นของอังกฤษเก่า ไอ้นิโกรมันก็ ฝรั่งมันไม่ให้กินข้าวสาลีหรอกครับ มันให้กินมันสำปะหลังนี่แหละเหมือนหมาเหมือนแมวอ่ะเหมือนม้าเหมือนเลี้ยงสัตว์อ่ะ คนบ้านเราพอเห็นนิโกรพวกนี้ทาสพวกนี้นะกินมันสำปะหลังเฮ้ย น่าอร่อยของนอก
ไปแต่ว่าแค่ม้วนเดียวนะ
เอาเข้ามาปลูกตั้งแต่อินโดมาเล เข้ามาไทย
ยกดีๆ
มันสำปะหลังมาพันธุ์แรกเป็นพันธุ์อะไรรู้ป่ะ พันธุ์ก้านแดงที่กินได้อะเห็นไหมเขาเรียกมัน5 นาทีอ่ะมันก้านแดง นะ แล้วพวกเราก็บอกอร่อยอร่อยจริงของขี้ข้าเขากินนะ นี่ถ้าเราไม่กินถ้าเราไป ไม่ปลูกมันนะไปปลูกอย่างอื่นก็รวยกว่านี้นะ เพราะนั้นมันสำปะหลังเนี่ยต้นกำเนิดมาจากอเมริกา โดยเฉพาะยิ่งพวกอเมริกาทางใต้ติดเม็กซิโกลงมาเนี่ยพวกที่มีทาสอยู่เยอะๆ เขาเลี้ยงด้วย มันบด เอามันสำปะหลังเนี่ยนะ มาต้มแล้วบด แล้วกินแทนข้าวส่วนตัวพวกนายพวกอังกฤษพวกอเมริกามันกินแล้วป่ะ ขนมปัง กินข้าวสาลีขนมปังฝรั่งเศสแท่งยาวๆเงี้ยของมันกินอย่างดีเพราะนั้นพวกเราเนี่ยถึงได้ติดมันมา พอมาปลูกแล้วถูกใจ เลี้ยงหมูก็ได้เลี้ยงไก่ก็ได้เพราะนั้นพวกเราเนี่ยนะ ก็เลยเอาสมบัติแห่งความจนตามมาจนบัดนี้เนี่ย
อะไร
จนมากเลย ใครอยากจนก็ปลูกมันเถอะ
อะไรเลยเนี่ย สีไม่เกี่ยวสีไม่เกี่ยวสีไม่หมด
จริงๆ จริงป่ะ ถ้าใครอยากรวยก็ปลูก
เฉพาะกระดาษอย่างเดียวเอาแต่กระดาษอย่างเดียว
ลำไย ใช่ป่ะ เนี่ย ลามไปถึงบ้านผมแล้ว เข้าอารันแล้วตอนนี้สวนลำไยอ่ะ นู่นพุ่งไป กบินขึ้นไปห้วยสมงเข้านาดีแล้วสวนลำไย เพราะอะไร ราคามัน พอออกช่อปั๊บ มีคนมาให้แล้ว30พอตัดกลางช่อปั๊บมีคนให้แล้ว35นี่คือ พืชของคนรวยแต่คนไม่รวยทำสวนลำไยจนนะเว้ย เพราะอะไร ทุนมันสูงต้นทุนมันเยอะ ดูแลยิ่งกว่าเลี้ยงลูกอีกเลี้ยงลูกไม่ปานเลี้ยงต้นลำไย ใช่ไหมเพราะมันหากินเองไม่เป็น แต่พวกเราชอบปลูกมันสำปะหลังเพราะอะไรทิ่มทิ่มลงไปแล้วก็ไปไหนก็ได้ไปรับจ้างอยู่ภูเก็ต ถึงปีก็กลับมาขุดมันเมื่อก่อนใช่ป่ะ มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายราคาเมื่อก่อนโล60 ตังค์ ผมมาย้ายมาอยู่ที่ปราจีนครั้งแรกนะเมื่อก่อนผมอยู่ลพบุรีผมทำข้าวโพดกับอ้อย พอมาอยู่ที่นี่ตอนนั้นผมโชคดีมากเลย มาปี51มันสำปะหลังกิโลละ2 บาท2 บาทขึ้นไป2 บาท ผมก็ตั้งใจเลยกูมีที่อยู่ประมาณ50ไร่ปลูกมันสำปะหลังทันที30ไร่ จ้างเขมรอื้อเลย นะอยู่ขอบจันทร์เขมรมาเดินข้ามมาผ่านศึกได้ นี่มานั่งเย็นๆนี่ เข้ามา เข้ามาเข้ามา อ๋อหนาวโอเคโอเค นะ ผมปลูกมันไป30ไร่จ้างเขมรอย่างดีลงทุนไร่ประมาณสัก 4,000 กว่าบาทเพราะเราคนรวยเนาะมีเงินเดือนก็ปลูกอย่างงามเลยมันระยอง5การแดงกัน เชื่อไหม เขมรดีใจมากที่มารับจ้างผมมันกินยอดมัน ก้านแดง มันลวกจิ้มกับปลาฮอกไอ้ปลาปลาฮอกเรียกปลาฮอก นะ ยอดมันก้านแดงมัน5 นาทีไอ้มันระยอง5
รู้ยังไงว่ามันอยู่ยังไง
เชื่อไหมอีกรุ่นปีหนึ่งผ่านไปประมาณ 11เดือนผ่านไป
ค่อยๆทีละขั้นตอนดูให้ดีถ้าจำไม่ได้ก็เอาดินสอมาปากกามากระดาษมาใบหนึ่งเขียนลักษณะเขียนอาการไว้
มันสำปะหลังเหลือโล 90 ตังค์ ขุดไปร้องไห้ไปอ่ะ เจ้าของนะเขมรดีใจว่าได้ค่าแรงเท่าเดิมตอนนั้นจ้างคนละ 80เจ้าของนี่ไม่ได้สักบาทหนึ่ง
เอามาแล้วทำให้เหมือนเดิม ดูดีๆพิจารณาดูแล้วค่อยๆยกออกมาขยับออก
แต่ไม่ขุดก็ไม่ได้รก เพราะถ้าไว้เรือแล้วไม่เป็นเรื่องเลยรกชิบหายมันพวกเนี้ย
ถ้ามันไม่ออกก็อย่าไปงัดไปแงะ
ขึ้นต้นเป็นป่ามันแล้วโอ้โหยังกับต้นไม้ต้องฟันทิ้งอีกต้องจ้างเขาถางขุด
มันต้องมีอะไรที่เกาะอยู่
แล้วผมสัญญาตั้งแต่ต้นตั้งแต่บัดนั้นไปต้นมาต่อไปนี้กูจะไม่ปลูกมึงอีกแล้วหนอเลิกปลูกมึงเด็ดขาดไม่เอาอีกแล้วเพราะอะไร มันขึ้นมันลงมันขึ้นมาลงจนโอ้โหตามไม่ทัน ปีที่แล้วเท่าไหร่3.40 บาท ตอนขึ้นไปอ่ะ ถ้าโรงเขาแดงนี่3.60 บาท โอ้โหฮึกเหิมน่าดูแต่ละคนยืดคอ ไถยูคาทิ้ง <laughs> ยูคาเพิ่งปลูกปีไถทิ้ง ลงมันไถอ้อยทิ้งเลิกปลูก
ดูตำแหน่งเดิมให้ดี
พอปีถัดมา
ค่อยๆดูทีละขั้นตอนแล้วก็จดไว้ปากกาเขียนไว้
ตอนขุด มันเขมร ปึ๊กเข้ามาเลยนะ
จะได้ไม่ลืม
เป็นล้านล้านตัน เดือนพฤศจิกาดีใจกันไว้บาท80เดือนธันวา2.20 บาท